ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า สัมพหุลสูตรสูตรที่ว่าเรื่องการเข้าไปหาพระธรรม เนื้อความในพระสูตรนั้นมีว่า มารผู้มีบาป แปลงกายเป็นพราหมณ์ สวมชฎาใหญ่ นุ่งหนังเสือเป็นคนแก่ หลังโกง หายใจเสียงดังฟืดฟาด ถือไม้เท้าทำด้วยไม้มะเดื่อ เข้าไปหาภิกษุเหล่านั้นถึงที่อยู่แล้ว จึงกล่าวกับภิกษุ เหล่านั้นดังนี้ว่า บรรพชิตผู้เจริญทั้งหลาย พวกท่านเป็นนักบวชที่ ยังหนุ่มแน่น มีผมดำสนิท อยู่ในวัยแรกรุ่นอันเจริญ แต่ไม่เพลิดเพลินในกามคุณทั้งหลาย ขอพวกท่านจงบริโภคกามทั้งหลาย อันเป็นของมนุษย์ พวกท่านอย่าละกาม ที่เห็นเฉพาะหน้า วิ่งไปหากามอันเป็นทิพย์ มีอยู่ตามกาลเลย ภิกษุเหล่านั้นตอบว่าพราหมณ์ พวกข้าพเจ้าไม่ได้ละกามที่เห็นเฉพาะหน้า และวิ่งไปหากามอันเป็นทิพย์ ที่มีอยู่ตามกาลเลย แต่พวกข้าพเจ้าละกามทิพย์อันมีอยู่ตามกาลแล้ว วิ่งไปหาพระธรรม ที่เห็นเฉพาะหน้า พราหมณ์เพราะว่ากามทั้งหลาย อันมีอยู่ตามกาล พระผู้มีพระภาคตรัสว่า มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก ในกามนี้มีโทษยิ่งนัก ส่วนธรรมนี้เป็นธรรมที่ นำผู้ปฏิบัติ ให้พึงเห็นชัดด้วยตนเองไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชน พึงรู้เฉพาะตน เมื่อภิกษุเหล่านั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว มารผู้มีบาปจึงสั่นศีรษะ แลบลิ้น ทำหน้าผากให้ย่นเป็น3 รอย ยันไม้เท้าจากที่นั้นไป ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายตคาตวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่15ข้อที่157หน้าที่201อาตมาภาพนำมาอวยพรให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ให้ได้เจริญในธรรม ตามคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา อาตมาภาพขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จงมีความสุขมีความเจริญ ตามสมควรแก่ธรรมที่ตนเองปฏิบัติด้วยเถิดเจริญพร